ว้าวว้าว Arc shop เว็บเติมเกมราคาสุดคุ้มสบายกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นเกม ROV PUBG Free Fire หรือ Roblox บริการเติม Robux 24 ชั่วโมง มีระบบการเติม Robux 2 แบบเติม ID Pass และ Gift Card ก็สามารถเติมได้แบบคุ้มๆที่ลิงก์นี้เลย
ละไอ้พวก เด็กที่วิ่งนักแข่ง เด็กที่วิ่งไวที่สุด ฉันวิ่งไวกว่าแกอีกนะ ไม่เชื่อนะ แกดูเลยได้เลยนะ ดูนะ ดูนะ ฉันเป็นนักวิ่งที่ไวที่สุด ฉันเป็นนักวิ่งที่ไวที่สุด ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ หยิบไปเลย อ้าว เอาแล้วก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เมื่อกี้เป็นไฮไลท์นั่นเองเมื่อกี้นะ บอกเลยนะผมวิ่งไวที่สุดแล้ว เออวิ่งไวจริงๆ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
วันนี้นะครับเราก็ได้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Light Clicker มันบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ อะไรวะ Light Clicker สิ่งที่จะชนะได้จะต้องมีเวลา 2 นาที นะครับ วิธีเล่นคลิกให้วิ่งเร็ว เอาไงก็ได้ให้ได้ความเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ให้จบเล่นให้จบทุกเลเวล และจะได้ top 50 ในกระดานบอร์ด เอาล่ะ นี่นะก็จะเป็นเกม ที่พวกเราต้องกดแข่งนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาแสดงวิธีเล่นให้ดูเลย ครับ อันนี้ผมเปลี่ยนตัวมาใหม่นะครับ เพราะว่ามีคนแบบแต่งตัวแบบคนนี้เยอะ เนี่ยแบบนี้เลยเยอะ แต่ว่า อันนี้มันไม่เหมือนกัน โอเคแหละ นี่ก็รอเวลานะครับ แล้วเราก็ต้องเตรียมตัวกดนะครับ พร้อม หนึ่ง กด โอ้โห โอ้โห โอ้ ถ้าใครนิ้วไม่ไหวนี่คือแพ้เลยนะ อันนี้พอได้นะ ตอนนี้นิ้วกลางผมจะล็อกแล้วเนี่ย หนึ่ง ความเร็วสูงสุดเราได้ที่ 126 บอกเลย กูวิ่งเร็วสุด เอาเป็นว่ากูวิ่งช้าช้าสุดก็ได้ แล้วดูคนข้างหลังดิ <laughs> ดูดิ ช้าสุด โอ้โห โคตรฮา นี่คือความเร็วสูงสุดของกูแล้วเหรอ 126 เออโห เพิ่มความไวครับ คูณ 2 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหรือ ไอหัวโลนี่อีกแล้วเหรอ ไอหัวโลนี่อีกแล้วเหรอวะ ตั้งแต่เมื่อกี้ละ ตอนเริ่มเกมมาเมื่อกี้ตั้งแต่เมื่อกี้เลย โอ้โห เอาไปเป็นคู่เลยก็ได้มั้ง ดูดิ สองคนเนี้ยวิ่งเป็นคู่กันเลย เนี่ยสองคนเนี้ยวิ่งเป็นคู่กันเลยเนี่ย เนี่ยเหมือนวิ่งเป็นคู่เลยอะ ดูดิ กูถึงแค่สอง โอ้โห เอาเพื่อน เอาเน็ตกูค้างเหรอ โห เน็ตค้างบ้าแล้ววะ เน็ตค้างบ้าเลยอะ อันนี้วิ่งเร็วอย่างเหมือนรถไฟ อยู่ดิโอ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 ้โห ไปชั้นสองชั้นสามมีสามชั้นเหรอวะ อันนี้วิ่งแม่งวิ่งไปเป็นคู่อะ คิมมี่นี่โต๊ะเก้าอี้เตียงตู้เย็นหม้อหุงข้าว เพื่อนผมชอบเล่นแบบเนี้ย ความเร็วสูงสุด126 มารอบต่อไปผมจะทำให้ดีที่สุด ทุกคนอยากฟังเสียงใหม่ใช่ไหม นั่นแหละ นั่นแหละที่ผมว่า <laughs> เสียงใหม่อะคือไม่ได้อัดคลิป Roblox นานมากเลยนะ มีแต่สอนใช้ Discord เดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำ Roblox Animation นะครับ จะกลับมาทำจริงๆนะ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำนะ เริ่มแล้ว +2เฮ้ย +2 +2 เมาส์กูน่าจะพังก่อนมั้ง เมาส์ไร้สายกูเนี่ย กูซาได้ของแถมแม่งกูจะได้ซื้ออีกแล้วเหรอ เฮ้ย รอบนี้มาเร็วว่ะ 3 2 1 232เงาเอ้ย ได้ พอได้ พอได้ พอได้นะ พอได้ พอได้ ใช่ ใช่ พอได้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไอสัตว์กูเจอโปร เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งนำกูไปก่อนแล้วอ่ะ เจอโปร อันนี้ยังเอาไม่อยู่อ่ะ โอ้โห เหมือนแบบดูดิ เท่าไหร่ละผู้หญิงคนไหนวะ คนไหนวะ ด่วน ใช่สิ คนไหนวะ มันต้องเป็นผู้เล่นใหม่แน่ๆแหละ ไม่ใช่คนนี้ดิคนไหนวะ อ๋อลูล่าคนนี้เหรอไม่ใช่มันนี่ดิไม่ใช่ คนไหนวะ ไม่ก็คนนี้เออไม่ใช่ดิดูดิไปอีกแล้ว น้ำโด่งเลยอะ คนชื่อไหนวะ มันไม่ระบุตัวตนเหรอหรือกูกดไม่เสร็จนี่ไง เจอแล้ว top speed 6เนี่ยมัน warp เนี่ยแต่มันวิ่งไปโคตรเยอะ report นะ She is เอ้ยหำเฉย She is a hacker ขอให้ได้แบนจริงๆอ่ะ อ้าวเฮีย is a hack เขียนแนวลืม hacker เออเนี่ยแหละ scamming เราระบุเองนะครับเป็น scamming Sembers อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว จะได้แล้ว แม่งโกงมากเลยอะ ไม่รู้จะโกงเยอะไปขนาดไหนอ้าวแล้วนี่อยู่ไหนเนี่ยอ๋อ ตกใจ กูเป็นคนแบบไหนเนี่ยกินน้ำปั่นแล้วก็น้ำเปล่าตามแม่งโคตรเค็มเลย กดชิคไว้ก่อนแหละ ดูดิ เฮ้ย เขายังอยู่ตรงนี้กันอยู่เลย ไอ้ผู้หญิงคนนี้แม่งไปแล้วอ่ะ ดูดิ แม่งโคตร genius อะผู้หญิงคนเนี้ย มันจะดี genius ไปขนาดไหนวะ กูรู้สึกหมุนไปหมดแล้ว สภาพตอนนี้มันจะแบบหมุนเวียนอะ เออนั่นแหละดูดิแม่งไวเกิน มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอแล้วก็มีโค้ดเดี๋ยวผมมาใส่นะ เดี๋ยวผมเอ้ย ใช่เลยใช่เลยมันตัดหน้ากูไปเลย ใช่เลยมันตัดหน้ากูไปเลย ชิบหายเลยไง ชิบหายแล้วไง ยังไม่ออก มันจะเป็นคนที่ได้ประมาณ1,000แล้วมั้ง อยู่ไหนวะ คนได้1,000ชื่ออะไรวะ กูจำไม่ได้ คนไหนวะ จริงๆอ่ะ คนเนี้ยควรจะได้ที่หนึ่งเว้ย คนพวกเนี้ย แต่ไอ้นี่ อยู่ไหนวะ นี่ ไอ้แว่นดำนี่ กูยังไม่ถึงตรงนี้อยู่เลย แต่มึงเสือกไปตรงไหนตรงอื่นละ ไอ้แว่นดำอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ แม่ง โอ้โห ตอนนี้ผมเริ่มจะออกมาได้ละ โอ้โห นี่คนนี้ควรจะได้ที่หนึ่งเว้ย ควรจะได้ไวที่สุด แต่มันขัดขวางไอ้ เอ๊ะนี่ อ่ะ หายไปไหนวะ ออกจากเซิร์ฟแล้วมั้ง โอ้โห 3 2 1 สรุปเราไม่ได้เลยเลย เอ้า ไหนว่าหน้าตามันแม่งหายไปไหนวะ อะไรวะเนี่ย I want to die super X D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  I want to die super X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  D มันควรจะเป็น X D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  เปล่าวะ เตรียมตัวกดคลิกครับ เราจะได้เพิ่มแค่2โอ้ย นิ้วจะล็อกแล้ว ไม่ต่างอะไรเลย แค่ลดความเร็ว รอบนี้กูขอผ่านแค่3ก็พอ แม่งไม่ไหวแล้ว โอ้ย แต่ทำไมรู้สึกลืมเฉยเริ่มวิ่งเร็วขึ้นมา เฮ้ย มีหวัง มีหวัง ว่าแต่ทำไมมันวิ่งเร็วขึ้นวะ รอบนี้กูเสร็จนะกูจะไปหาโค้ดละ ไม่ไหวจริงๆนะจะไปหาโค้ดละจริงๆโค้ดเอ๊ะไม่ใช่โค้ดไอ้นะลืมบอก โอ้โหวิ่งเป็นอย่างเหมือนหมอผีเลย หมอผีตบตีกัน เราจะออกตรงนี้มาได้แล้วนี่ไงเริ่มมาแล้วตรง อะไรวะมองไม่เห็น ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วไปต่อครับ โอ้ย เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วเว้ยกูไปหาโค้ดแม่งละ โอเคมาเรามาใส่โค้ดกันนะ โค้ดแรก แป๊บนึงนะ อยู่ไหนวะ1 1ดูดิได้ไหม ไม่ได้อะไรมา ตบมือครับ โค้ดที่2ได้อะไรมาไหมด่วน
It's time to stop. It's time to stop, okay?
ก็ได้มาไม่ได้อะไรอยู่ดี มาโค้ดเอ๊ะเดี๋ยวอยู่ในนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ดิ มาโค้ดที่เอ๊ะโค้ดที่3มา ไม่ได้อะไรเลย เอ้ยมานี่ไง ตอนแรก11อันนี้19มาอันนี้มา Let's go to 5,000 ไลค์นี่ไงมาเฮ้ย โอเคสรุปใช้ได้2โค้ดทั้งที่โค้ดของหามา โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พอก่อนนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย